ฮัลโหลฮาวายสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เปิดคลิปมานะคะ เอ๊ะทำไมมีข้าวสารมีอะไรด้วยนะคะฮาวายก็มาเห็นร้านไทยนะคะ โดยบังเอิญนะคะ ชื่อร้าน Bangkok Supermarket ค่ะ ก็ที่ lasvegas นะคะฮาวายก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะ อันนี้ก็จะประมาณ 8 นาทีนะคะ ขับรถนะคะ ก็มาถึงตรงนี้ ถ้าเดินไปกลับฮาวายคิดว่าน่าจะสักประมาณเกือบ 2 ชั่วโมงนะคะ ก็ตื่นเต้นกับท่านผู้ชม แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะซื้อของสดไปได้มากนะคะ นี่ก็เป็นปาท่องโก๋นะคะท่านผู้ชมฮาวายเคยอยู่อีกประเทศหนึ่งนะคะ ตรงนี้แค่ผสมน้ำนะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ดีด้วย สิ่งที่อยากได้นะคะท่านผู้ชมไม่รู้ว่าอะไรนะคะ เห็นอะไรก็อยากจะได้ไปหมดค่ะ แล้วเขาก็จะแบ่งเป็น section ตรงนี้ก็เป็นอาหารสำเร็จรูปนะคะฮาวายก็จะซื้ออาหารสำเร็จรูปไปค่ะ เขาก็จะมีอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ เนื่องจากว่าฮาวายอยู่โรงแรมนะคะ ไม่มีไมโครเวฟนะคะ แล้วก็ตู้เย็นเนี่ยเขาก็จะมีเฉพาะของที่แช่สำหรับของโรงแรมเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถที่จะแช่อะไรได้เลยท่านผู้ชม พอหยิบอะไรก็เอ้ยไม่ได้ พอหยิบอะไรก็รู้สึกว่าเราจะกินหมดไหมนะคะ เพื่อนบอกฮาวายว่าอย่าซื้อเยอะ เพราะว่าอย่างแรกเลยนะคะ ไม่มีใครทานด้วย แล้วเพื่อนเนี่ยก็มาแล้วก็ไปนะคะ คือแวะมาเยี่ยมค่ะ ก็เขาขับรถมา 5 ชั่วโมง 7 ชั่วโมงนะคะ ก็มาพักผ่อนตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินทางกลับประมาณนี้นะคะ เขาก็มาเยี่ยมหาฮาวายบ้างอะไรประมาณเนี้ย แล้วที่ฮาวายชอบมากนะคะ ทองหยิบท่านผู้ชม รสชาติเขาดีนะคะ อาหารทุกอย่างนะคะฮาวายบอกได้เลยว่ารสชาติไม่จัดจ้าน รสชาติกลางๆมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขนมจีนน้ำยาเนี่ยไม่ได้ทานมานานมากแล้ว เพื่อนยังแซวนะคะ ขนมจีนมีลูกชิ้นลูกหนึ่งยังซอยแล้วซอยอีก สิ่งที่ฮาวายชอบนะที่รู้สึกประทับใจมากรสชาติดีมากๆนะคะท่านผู้ชม ก็คือกล้วยแขกค่ะ แล้วที่ประทับใจอย่างคือน้ำปลาร้าสารพัดเจ้าเลยนะคะ ตรงนี้นะคะฮาวายไม่เป็นคนที่ไม่ทานน้ำปลาร้านะคะ ไม่ค่อยได้ทานแล้วก็ไม่รู้จะไปทำอะไรด้วย แล้วก็อยู่โรงแรมด้วยนะคะ อันนี้คือทานบ่อยนะคะ ไม่เบื่อสักทีหนึ่งที่โรงแรมก็มีขายนะคะท่านผู้ชมโรงแรมก็ราคาประมาณ 5 เท่า ที่นี่เขาไม่ติดราคานะฮาวายคิดว่าน่าจะ 5 เหรียญ7 เหรียญอะไรประมาณนี้นะ ส่วนใหญ่นะคะของที่นี่เขาไม่ติดราคานะ แต่ฮาวายก็ไม่ได้อยากจะไปถามหรือ complain หรืออะไรท่านผู้ชม ก็คือราคาเดาเอานะเท่านั้นเองนะ นานๆมาซื้อทีกับท่านผู้ชม แล้วทุกอย่างนะฮาวายก็บอกตามตรงนะฮาวายก็ประทับใจนะคะ คนนี้ก็เป็นเจ้าของนะ สามีภรรยาคือน่ารักมากนะคะ อาจจะไม่ได้พูดคุยกันมากมายท่านผู้ชม เพื่อนๆทุกท่านคะ เนื่องจากว่านะคะฮาวายก็ไปเจอร้านไทยร้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ไม่คิดว่าที่นี่มันจะมีด้วย ความจริงแล้วเนี่ยร้านไทยมันก็จะมีอยู่ทุกที่ไป แต่ว่าชีวิตของฮาวายเนี่ยมันแตกต่างนะคะท่านผู้ชม มันแตกต่างกว่าชีวิตคนอื่นโดยสิ้นเชิงนะคะฮาวายก็จะไม่ได้ค่อยทานของไทยแต่ถามว่าชอบไหมชอบค่ะ แต่ว่าฮาวายจะชอบทานในสิ่งที่หลายๆคนคิดว่าเฮ้ยฮาวายมันไม่ใช่ มันคือพื้นๆนะคะ แต่สิ่งที่ฮาวายชอบอ่ะ มันก็จะเป็นในแนวนี้ค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ มาดูกันเลยนะคะว่าฮาวายชอบอะไรค่ะ อาหารที่สนใจเป็นอย่างแรกนะคะท่านผู้ชม ทองหยิบค่ะฮาวายนะคะ กินหมดภายในวันเดียวเลยค่ะ อันนี้เลยค่ะ ก็ภายในเวลาอันสั้นนะคะท่านผู้ชมคือเขาทำได้ไม่หวานแล้วก็ดีมากเลยขนมใส่ไส้นี่นะคะ รสชาติคือมันๆค่ะ ไม่มีความหวานเลยท่านผู้ชม4ห่อนะคะ เท่าไหร่ก็ไม่ทราบนะคะ พอลองทานไปโอ้รู้สึกไม่ประทับใจ เพื่อนทานไป1ชิ้นเพื่อนก็บอกว่ารสชาติไม่มีนะคะ ไมโลไม่รู้จะชงยังไงมอคค่าไม่รู้จะชงยังไงนะคะ ไม่เป็นไรซื้อเอาไว้ก่อน แต่ก่อนเราอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะทำอะไรได้มากมายท่านผู้ชมวันนี้มันโรงแรมอะและฮาวายคิดว่าไม่เป็นไรวันนี้ทานวันนี้ทานพรุ่งนี้อะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วสิ่งที่ฮาวายชอบนะคะก็จะเป็นขนมจีนค่ะ พอมาถึงที่โรงแรมนะเอ๊ะเรามีขนมจีนอยู่2แบบแปลกใจมากเลยนะคะ ตอนหยิบมาก็ไม่รู้ว่าเป็นขนมจีนเหมือนกัน แต่ว่าน่าจะเป็นขนมจีนอะไรก็ไม่รู้ท่านผู้ชม ขนมจีนกะทินี่ฮาวายทานหมดไปเรียบร้อยนะคะ ส่วนน้ำพริกมะเขืออร่อยค่ะ รสชาติไม่จัดจ้านค่ะ กินคนเดียวท่านผู้ชมก็เหมือนคนตะกละตะกรามนะฮาวายขอโทษด้วยนะคะ ที่มาแสดงความแบบว่าอยากมากๆอ่ะแต่สิ่งที่ฮาวายเนี่ยจะทานก่อนนะเป็นอันดับแรกเลยนะคะ คือขนมจีนค่ะ เป็นคนชอบขนมจีนน้ำกะทินะคะ แล้วก็ไม่คิดว่าจะเจอที่นี่ อันนี้จะทานบ่อยนะคะ ตอนอยู่ที่ LA เนี่ยทานบ่อย ขนมใส่ไส้เนี่ยน่าจะมากกว่า10 ปี กล้วยแขกก็ตั้งแต่มาที่นี่ไม่ได้ทานเลยนะคะ อยู่ซิดนีย์ออสเตรเลียได้ทานกล้วยแขกบ้าง แล้วก็ทองหยิบเนี่ยคือเป็นอาหารโปรดมากเลยสำหรับเขาเรียกว่าทุกยุคทุกสมัยของฮาวายเลยนะ คืออะไรที่มันไม่มีโอกาสนะท่านผู้ชม ชอบมากชอบมาก อันนี้น้ำพริกอะไรก็ไม่รู้นะ เกิดมาก็ไม่เคยทานนะคะ แล้วก็มีแบบข้าวสวยร้อนๆด้วยท่านผู้ชมแล้วฮาวายก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบ วันนี้สนองตัณหามากเลยนะ แล้วห่อหมกเนี่ยอร่อยไม่อร่อยไม่รู้แต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ เขาจะทำอร่อยนะคะ มีหลายอย่างมีความรู้สึกแบบ วันนี้โอเคอ่ะถ้าไม่เสียก็พรุ่งนี้กินต่อ ทั้งหมดนะท่านผู้ชมซีรีส์รวมทั้งหมดนะคะ ที่จ่ายอะไรมาเนี่ยนะขนาดแป้งโกกิดูสิอยู่โรงแรมนะ ด้วยความที่เราชอบแป้งโกกิท่านผู้ชม ชอบมากๆเลยนะ แป้งโกกิเนี่ย ก็ซื้อไว้ไม่รู้ซื้อไว้ทำไมนะ แล้วก็ดูสิ พันท้ายนรสิงห์ยังมา แต่อันนี้คือเปิดทานได้ตลอดเลยนะคะ ลิ้นจี่คือชอบอ่ะ นี่แหละของที่ฮาวายชอบ ประมาณเนี้ย แล้วเขาก็จะมีอาหารแบบสำเร็จรูปนะคะ ที่จะเห็นก็จะเป็น ฮาวายจำไม่ได้นะ มันก็จะเป็นไข่พะโล้ที่จำได้ มีผัดผัก มีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถามว่าไกลจากโรงแรมนี่ไหมนะคะ คืออย่างนี้ค่ะท่านผู้ชม ถนน Main Street เนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นถนนที่แบบว่าเป็นสาย business ตรงนี้นะคะ ตรงกลาง แล้วก็รอบๆเนี่ยก็จะเป็น resident living ก็คือประชากรประชาชนของ lasvegas ก็จะอยู่รอบๆไป มันก็จะเป็นรอบใหญ่นิดนึง lasvegas ก็ไม่ได้เล็กเหมือนที่ฮาวายคิดนะ แต่ฮาวายมีความรู้สึกว่า ฮาวายเคยมาเที่ยวเฉยๆนะท่านผู้ชมมาหลายรอบมาก แล้วก็ ครั้งนี้อยู่นานมากประทับใจมาก อันนี้ก็2 อาทิตย์แล้วนะท่านผู้ชม ตอนแรกกะว่าจะมา 5 วันใช่ไหมคะ ตอนนี้เป็น 2 อาทิตย์แล้ว แล้วฮาวายคิดว่าเนี่ยช่วงนี้ฮาวายก็ยังจะอยู่ lasvegas อยู่นะคะ ก็ตามครรลองไปของจังหวะชีวิตค่ะ จะเป็นยังไงก็ตามนะคะ แล้ว ฮาวายก็มีความสุข ในชีวิตแล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิตทุกวันแบบของฮาวายนะคะ แล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยเขาก็ เพื่อนๆหลายๆคนก็จะมีชีวิตเป็นของตัวเองนะคะ แบบนั้นแบบนี้ไปอย่างเงี้ยฮาวายก็เห็นชีวิตของแต่ละคนฮาวายก็คือเราก็เรียนรู้กับตัวเราเองด้วยกับคนรอบข้างด้วยว่า เราก็เล่นไปตามบทละครนะคะ ที่ชีวิตมอบให้เท่านั้นเองนะ อยู่กับมันให้ได้มีความสุขกับมันนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตในแบบของเราเท่านั้นเองให้ดีที่สุดเนาะวันนี้ฮัลโหลฮาวายไปแล้วนะคะท่านผู้ชมฮาวายก็แบบดีใจมากๆเลยได้เจอของ แล้วอันนี้ดูสีชอบจังเลยเนี่ย ถามว่ากินไหมฮาวายไม่รู้หรอกค่ะว่ามันน่ารักมากๆท่านผู้ชม อันเนี้ย ฮาวายไม่ได้เจอ น้ำปลาแบบนี้มานานมากเลยนะหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยคนไทยเยอะไปนั่นไปนี่อะไรฮาวายเป็นคนที่ นอกพวก ฮาวายเป็นพวกเดียวกับ UFO ค่ะ เป็นพวกเดียวกับเอเลี่ยนนะคะ คบยากนิดนึงค่ะ แต่ว่าถ้าเผื่อว่าฮาวายคบใครหรือใครมาคบฮาวายเนี่ย ไม่เป็นพิษเป็นภัยแน่นอนนะคะ แต่ก็จะมีแบบ อะไรอะฮาวายใส่หัว อย่างนี้ก็มีด้วยเหรอ ฮาวายไม่ได้ทำร้ายใครค่ะ แต่ความคิดของฮาวายอาจจะไม่ได้เหมือนใครมากนะคะฮาวายก็จะเป็นคนที่ เป็นแบบนี้แหละค่ะ มีความเจียมตัวนะ แต่สิ่งที่พระเจ้ามอบให้ Universe มอบให้ทุกๆวันนี้นะคะฮาวายยอมรับมากๆ แล้วก็ฮาวายขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพ่อแม่ขอบคุณ Universe ด้วยที่เวลาฮาวายลำบากอะไรอย่างเงี้ยฮาวายลำบากใจเนี่ย ฮาวายก็จะมี คนหลายๆคนนะคะ ยื่นมือเข้ามาช่วยในแบบเนี้ย มา lasvegas แบบแบเบอร์มากๆนะคะ ขับรถเนี่ยเพื่อนขับรถมาให้เนี่ยนะคะ ใช้ระยะทางเนี่ยประมาณแบบ ก็พักนอนด้วยเนาะก็ถึงเช้าเลยแหละ ก็พอมาปั๊บเพื่อนบอกให้อยู่นี่5 วันก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยพอหลังจากนั้นมาเราก็ได้มีโอกาสได้อยู่แล้วเพื่อนก็แบบช่วยกันต่อๆมาอะไรเงี้ยเดี๋ยวยังไงฮาวายก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะว่าฮาวายเป็นยังไงบ้าง ทุกวันนี้ฮาวายสบายดีค่ะ ไปแล้วนะคะ วันนี้ขอรับประทานอาหารก่อนนะคะ สุขภาพแข็งแรงสุขภาพจิตดีทุกคนค่ะ กินอิ่มนอนหลับคิดอะไรสมปรารถนาทุกอย่างนะคะ สวัสดีค่ะ